มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สั่งปิดหมู่บ้าน โรงเรียน หลังพบคลัสเตอร์ใหญ่ ติดโควิด สิบเก้า เพิ่มอีก วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ มีรายงานว่าจังหวัดลำปางนะคะ พบผู้ติดรายใหม่ สิบเจ็ด ราย เป็นคลัสเตอร์ครอบครัวบ้านหนองยาง ตำบลชมพู อำเภอเมืองลำปาง สาม ราย แยกเป็นอำเภอห้างฉัตร สอง ราย อำเภองาว หนึ่ง ราย คลัสเตอร์บ้านสบเติน ตำบลสบป้าด อำเภอแม่เมาะนะคะ จำนวน สิบเอ็ด ราย และเป็นผู้ติดรายใหม่ สาม ราย แยกเป็นอำเภอเมืองลำปาง สอง ราย อำเภองาวจำนวน หนึ่ง ราย อยู่ระหว่างการสอบสวนในพื้นที่อำเภอแม่เมาะ สำหรับคลัสเตอร์ของเกษตรกรรมเกี่ยวข้าวตีข้าวบ้านสบเตินนะคะ วันนี้พบผู้ติดเพิ่ม สิบเอ็ด ราย รวมปัจจุบันมียอดผู้ติดสะสม ตำบลสบป้าดนะคะ หกสิบสาม ราย ตำบลจางเหนือ สามสิบเก้า ราย ตำบลแม่เมาะ และตำบลนาสักแห่งละ สิบ รายค่ะ ทั้งนี้นะคะ บ้านสบเตินพบผู้ติดรายแรกนะคะ เป็นหญิง เมื่อวันที่ สอง ธันวาคมที่ผ่านมา กลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงนะคะ ตรวจโควิด สิบเก้า ด้วยวิธีการ อาร์ ที พี ซี อาร์ จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ราย ตรวจพบนะคะ สามสิบ ราย สำหรับผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด ราย ด้วยวิธี เอ ที เค พบ ยี่สิบสอง ราย ล่าสุดวันนี้ตรวจรอบที่สอง พบผู้ติดอีก สิบเอ็ด ราย รวมคลัสเตอร์ พบผู้ติดกว่า หกสิบสาม ราย ด้านนางจันศรีวงอ้ายผู้ใหญ่บ้านบ้านสบเติน แล้วก็คณะกรรมการหมู่บ้านนะคะ ได้ประกาศปิดหมู่บ้านห้ามคนเข้าออกเป็นระยะเวลา สิบสี่ วัน ยกเว้นมีเหตุจำเป็นต้องแจ้งคณะกรรมการหมู่บ้านและอสมโดยตั้งจุดคัดกรองบริเวณหน้าโรงเรียนบ้านสบเตินนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโควิด ในการนี้ชาวบ้านต้องกักตัวทั้งหมู่บ้าน ได้รับผลกระทบค่ะ ส่วนอำเภองาวนะคะ ผู้ติดรายใหม่เป็นหญิงอายุ หกสิบหก ปี ตำบลแม่ตีบอยู่ระหว่างสอบสวน ปัจจุบันมีผู้ติดสะสม สี่สิบแปด ราย รักษาหายแล้ว สี่สิบสาม ราย อยู่ระหว่างรักษาอีก สี่ ราย ขณะเดียวกันนะคะ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบห้า บ้านห้วยทาก ตำบลบ้านหวด อำเภองาว ได้ประกาศปิดโรงเรียนออกไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม หกสี่ นี้ หรือว่าจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น หลังจากประกาศปิดโรงเรียนมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ หกถึงเก้า ธันวาคม หกสี่ เนื่องจากครูที่โรงเรียนติด สาม รายนะคะ หลังกลับจากการฝึกอบรม และเพื่อความปลอดภัยของเด็กนักเรียนนะคะ และบุคลากรและชาวบ้านด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามขอให้ทุกคนทำตามมาตรการป้องกัน เพื่อลดการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ